สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาเมถุนและชาวราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลัคนาเมถุนก็ผู้ที่เอาวันและเวลาเกิดเนี่ยไปผูกดวงหาลัคนาแล้วได้ลัคนาเมถุน ส่วนราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทั้งสองกรณีนี้ฟังคลิปนี้ได้เลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวเมถุนยังตกอยู่ที่ภพมรณะ ซึ่งแน่นอนว่าเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนจำศีล เป็นเดือนปลีกวิเวก เป็นเดือนที่ยังเบื่อหน่ายกับบุคคลรอบข้าง เบื่อหน่ายกับโลกภายนอก ไม่ ไม่ค่อยอยากติดต่อกับใคร ของชาวเมถุนอีกเดือนนึงค่ะ ซึ่งดาวพุธจะอยู่อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคม อ่า แอดมินบอกไว้ให้ก่อนเลยเผื่อที่จะได้สบายใจ เหมือนมีใครอยากจะถามว่าแล้วมันจะย้ายออกจากเรือนนี้ไปเมื่อไหร่ แล้วเวลาย้ายออกไปแล้วมันจะสบายขึ้นไหม ก็มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ก็ดาวพุธจะอยู่อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคม ก็เรียกว่ามันก็จะดีขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งเนาะ เพราะว่าชาวเมถุนนั้นคุณหลุดพ้นจากทั้งพระเสาร์แล้วก็พระราหูมา แล้วดาวประจำตัวก็มาตกอยู่ในภพมรณะ ดาวต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพมรณะ มาประชุมมาชุมนุมกันอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่ดาวเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยครูบาอาจารย์มักจะแบบเตือนเสมอ เพราะว่าดาวจะมีเขาเรียกว่าอะไรส่งผลดีต่อเจ้าชะตาได้น้อยลงดังนั้นถ้าเกิดจะดีขึ้นอีกประมาณ สามถึงสี่ ระดับเนี่ย ดาวพวกนี้จะต้องหลุดพ้นไปจากภพนี้ก่อน ทีนี้ถ้าดาวประจำตัวหลุดพ้นจากภพนี้ในห้วงนี้ไปเมื่อไหร่ก็ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะ แล้วถ้าพฤหัสพ้นลัคนามังกรไปเมื่อไหร่อันเนี้ยให้สามระดับเลย ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เราฟื้นจาก ไอ ซี ยู ตอนนี้เรามาอยู่ทั่วไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆกลับมาดูแลสุขภาพให้มันแข็งแรงเนาะคุณเป็นผู้ฟื้นจากความตายค่ะ ชาวเมถุนทั้งหลายนะ แล้วก็กลับมาเกิดใหม่แล้ว ทุกอย่างกำลังเริ่มรัน กำลังจะเข้าที่ ดังนั้นต้องค่อยๆนับหนึ่งขึ้นไป อย่าเพิ่งใจร้อน จังหวะหลังจากดาวประจำตัวขยับออกจากภพมรณะประมาณต้นมีนาก็จะค่อยๆดีขึ้นไป แล้วเดี๋ยวมีจังหวะพฤหัสย้ายอย่างที่แอดมินบอก มันจะมีช่วงย้ายชั่วคราว แล้วก็ถอยกลับมาอยู่ ช่วงย้ายไปชั่วคราวตอนนั้นจะหายใจโล่งโปร่งสบาย เพราะพฤหัสเนี่ยกุมทั้งเรื่องหน้าที่การงานและความรักของคุณ นี่บอกกันไปยาวๆเลยชาวเมถุนจะได้สบายใจ คลายคิ้วที่ขมวดตอนนี้ได้เลยค่ะ ปฏิบัติพร้อมกันเนาะ ส่วนไอ้เรื่องความกลัว ความกังวล เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันเป็นไปทางไปตามวิถีทางที่ดาวประจำตัว ซึ่งไปตกอยู่ในภพมรณะแสดงออกมา คุณ ทำได้เพียงแค่ประคับประคองตัวประคองใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่เพลียงพล้ำไปทำเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะทั้งกฎหมายกฎแห่งกรรมอะไรก็ช่าง แล้วคุณจะผ่านช่วงนี้ไปอย่างไม่เปื้อนมลทิน ไม่มีอะไรให้ต้องหันกลับมามองแล้วรู้สึกเสียใจเลย เรื่องที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้ คือพอเปิดปุ๊บแอดมินพูดเรื่องเครียดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวมีเรื่องดีตามมานะ ฟังเรื่องเครียดไปก่อน คือในห้วงนี้น่าจะเรียกว่าเหมือนที่แอดมินเตือนครั้งแรกนั่นแหละ ดาวมันมาประชุมกันน่ะ เรื่องเพื่อน เรื่องความรัก เรื่องต่างๆ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า แสงน้อย พลังน้อย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดมาได้ ความติดขัด ความลื่นไหล ไม่ว่าจะคำพูดคำจา หรือสัญญิงสัญญา หรือไปประมูลงาน หรือไปดีลงาน หรือว่าเรื่องการลงการเรียนเนี่ย มันยังติดขัด งึกงึกงักงักอยู่ในช่วงนี้ พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ถามว่าดีไหม มันยังต้องระวังอีกนิดนึง อีกละลอกนึง เพราะว่าดาวอังคารย้ายเข้าเรือนพฤษภภพวินาศ ส่งกำลังถึงกันในลักษณะเกณฑ์ตรีโกณ มีผลถึงว่าไม่เต็มร้อย แต่ว่ามันเกิน ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ อะ ช่วงนั้นน่ะ อย่าเหม่อ อย่าใจลอย มีสมาธิจะได้ไม่เจ็บตัวจากความพลั้งเผลอนะคะ แต่ผลดีล่ะ ผลดี แอดมินบอกว่ามีเรื่องดีใช่ไหม ผลดีที่อังคารมาอยู่ในภพเนี้ย ก็มี คือห้วงเวลานั้นน่ะ ชาวเมถุนจะเป็นคนที่มีความ อ่า มีความเป็นดาวพระอังคาร ก็คือขยันกล้าหาญ แข็งขัน ต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้มาซึ่งความสำเร็จของตัวเอง คือคุณจะมีไฟอ่ะ มีแรงฮึด มีอีกก๊อกใหญ่ๆเลย มีความพยายามมานะปากบั่นมากๆในระยะที่ดาวทำมุมตรีโกณส่งผลถึงกันอย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะสู้เพื่อตัวเอง บางคนอาจจะสู้เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่ตัวเองรัก สู้เพื่ออนาคต สู้ สู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง เพราะว่าช่วงท้ายเดือนเนี่ยตรีโกณร่วมธาตุนั้นครบเลย ในเรือนพันธุจะมีดาวพระจันทร์โผล่ขึ้นมาอีกดวงหนึ่ง มันจะปรากฏเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ดีมากๆในช่วง สองสาม วันสิ้นเดือนนั้น แต่โอกาสทางการเงินมันมาไง ในบางเรื่องของเงินทองในช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหา กระแสเงินอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่โชคลาภช่วงต้นเดือนมันยังดีอยู่นะ แล้วมันยังดีเรื่องโชคลาภเนี่ยดีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม หลังจากนั้นถ้าเป็นหน้าที่การงาน ถ้าเป็นเจ้าชะตาที่มีหน้าที่การงานอยู่ไกลบ้าน ไกลถิ่นกำเนิดอยู่แล้วเนี่ย ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย คุณจะรุ่ง และเจ้าชะตาที่ทำงานที่ต้องอาศัยเกี่ยวกับการเดินทาง คือไปโน่นมานี่บ่อยเนี่ย คุณจะสำเร็จ หรือเจ้าชะตาที่มีงานเกี่ยวกับการประสานงานในเรื่องของต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย งานที่เกี่ยวกับการขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ การขายยารักษาโรค หรือทำงานที่อยู่ในวงเวียนเนี้ยแบบ พวกคุณหมอคุณพยาบาล พวกคุณเภสัช หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแวดวงนี้นึกออกใช่ไหมคะ ก็ จะรุ่งเรืองดีงาม รวมไปกับชาวเมถุนที่อยู่ต่างประเทศด้วย คนที่ทำงานติดต่อกับต่างประเทศด้วย หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับได้ค่าตอบแทนจากต่างประเทศ ทำงานกับบริษัทต่างประเทศ ทำงานออนไลน์ทุกสายเลย ไม่ว่าจะ YouTube Facebook หรือ TikTok หรืออะไรก็ตามที่มันได้เงินจากต่างประเทศ อันนี้รุ่ง มีโชค มีความสำเร็จ มีความมั่นคง แต่ว่าถ้านอกเหนือจากที่แอดมินบอกไปล่ะ ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆ เพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยมันเข้าสู่เรือนวินาศและตรีโกณกับเรือนมรณะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าถามแอดนะ อริเข้าวินาศเนี่ย อริจะเบาบางลง อุปสรรคจะเบาบางลง มันจะมีทางแก้ไขไปได้ แล้วเจ้าชะตาก็นำพลังของดาวอังคารที่ส่งมาให้เนี่ย ที่แอดมินบอกไว้เมื่อครู่เนี่ย ต่อสู้ฟาดฟันกับพวกมรณะวินาศเนี่ย ให้มันกระจายไปเลย เข้มแข็งกล้าหาญและขยันเหมือนพระอังคารนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันจะไม่ไปในทางที่แย่จนรับไม่ไหวแน่นอน ในส่วนของดาวเสาร์เนาะ แอดมินพูดเสมอว่าเขากำลังแสดงออกให้ชาวเมถุนเห็นว่าเรื่องบางเรื่องถ้าจะต้องจบมันต้องจบ เพราะอะไร เพราะว่ามรณะมันลงมรณะ อะไรที่มันคาราคาซังมันต้องจบ คุณต้องให้มันจบ คุณต้องจบแล้วก็เกิดใหม่ ทำเรื่องใหม่ เสาร์สถิตอยู่ตรงนี้ถึงเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา สองปีที่เขาจะให้เวลาคุณในการจบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกค้างคาใจ แสดงออกและบอกคุณว่าจงเกิดใหม่อย่างมั่นคงเถอะ ผลกระทบที่เสาอยู่ตรงนี้มีไหม มีค่ะ ที่ต้องระมัดระวังยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กน้อย เรื่องใหญ่ไม่มี และถึงจะเกิด ถึงจะมีเรื่องใหญ่เข้ามา ชาวเมถุนก็จะแคล้วคลาดแบบที่แอดบอกทุกเดือนเสมอ แล้วแอดก็จะบอกไปอย่างเงี้ยทุกเดือน เพื่อเตือนให้ทราบนะ มันอาจจะมีเรื่องโศกเศร้า ทำไมแอดต้องบอกทุกเดือน เพราะว่าเสามันอยู่ตรงนี้สองปีกว่าไง ก็ต้องบอกกันทุกเดือน จะข้ามไปได้ไง มันเป็นดาวใหญ่เนาะ บางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามาฟัง บางคนก็อยาก ให้เตือน แต่บางคนถ้าฟังบ่อยๆแล้ว จะกดข้ามไปเลยก็ได้ หรือว่า ใครคิดว่าแอดมินพูดช้าเนี่ย มันจะมีปุ่ม speed นะ เห็นมี เอ่อคุณผู้ฟังที่รักบางท่านเนี่ยบอกว่าเออของแอดมินเนี่ยกด speed ไปเป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ยฟังสนุกมากเลยเหมือนแอดมินเป็นคนพูดเร็วก็ลองทำดูนะคะ มันปรับได้ใน YouTube อะเนาะอ่ะมาถึงมาถึงดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีบ้าง มันมีผลอะไรในช่วงระยะ สอง ปีกว่าเนี่ยอาจจะมีเรื่องโศกเศร้าในถิ่นกำเนิด มีการพลัดพรากจากกันของบุคคลที่คุณเคยพบ เคยเห็น บุคคลที่คุณผูกพัน บุคคลที่คุณรักใคร่หรือว่าคุ้นเคยกัน คือมันจะได้พบได้เห็นน่ะ บ่อยขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับงานอวมงคลหรือว่าการพรากจาก ทำให้คุณรู้สึกว่ามันการเกิดแก่เจ็บตายมันมีมาตลอดเวลา แล้วก็คุณจะสังเกตเห็นมันมากหน่อยในช่วงนี้ แล้วก็ชาวเมถุนเนี่ยมีโอกาสนะคะ ในห่วงสองปีนี้มีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์จากความเป็นความตายอย่างที่แอดมินบอก ถ้าเมถุนจะค้าขายเกี่ยวกับยารักษาโรคเครื่องมือแพทย์เครื่องป้องกันการติดเชื้ออะไรพวกนี้รุ่งไปได้ เพราะว่าดาวมรณะของคุณนั้นเป็นเกษตราธิบดี และแน่นอนว่าในระยะนี้นะคะ คุณจะยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องลี้ลับ เรื่องกฎหมาย อีกแง่มุมหนึ่งแอดมินมองเห็นคือเรื่องของการเรียนต่อการศึกษาค่อนข้างดีและประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าเดือนนี้ ช่วง หนึ่งถึงสิบเอ็ด ที่พุธยังเดินไม่ดีเนี่ย อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากคนอื่นเลยนะคะ เพราะพุธคืออะไร พุธคือตัวเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นคือยึกขยักขยึกขยักเนี่ยเกิดจากตัวเอง เหมือนแบบตั้งตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนั่นแหละ มันก็ล้มลุกล้มลุก แต่ถ้าตัวเองเอาจริงเมื่อไหร่เนี่ยมันไปได้ มันไปสำเร็จ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด ไปเนี่ยดีขึ้น แล้วพอหลังวันที่ เก้า มีนาคมดีมากๆ เพียงแต่ว่าระยะนี้เนี่ยเนาะ มันมีโอกาสที่จะ มีแนวโน้มที่จะเดินทางไกลไปต่างแดน หรือเดินทางบ่อยอะ เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ไปในถิ่นที่ไม่ค่อยคุ้นเคย ทีนี้ต่างแดนมันคงยาก เพราะว่าระยะนี้สถานการณ์โควิดมา และบางท่านก็ต้องชะลอไปก่อน ไม่สามารถไปได้ ป้าสาวอยู่ตรงนี้ก็เลยบอกว่าอีกสองปี มันจะเป็นตอนไหนก็ ก็ได้ทั้งนั้น หรือจะเป็นตลอดช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ทั้งนั้น ที่จะไปเหมือนแบบไปศึกษาวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างแดนไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย อันนี้ก็เป็นไปได้ เรื่องความรักของชาวเมถุนเนี่ย เวลาแอดมินทายความรักของชาวเมถุนเนี่ย จะรู้สึกเหมือนแบบว่าจะโดนด่าหรือเปล่า เพราะว่า ตั้งแต่เหมือนกับเปิดช่องมา เปิดช่องนี้ทำมาจนจะครบปีอยู่แล้วเนี่ย ไม่เคยพูดเลยว่าความรักของชาวเมถุนจะรุ่ง ไม่รู้ว่าโดนแช่งบ้างหรือเปล่า แต่ก็ จะต้องพูดอะเนาะ เพราะว่า คือมันยังไม่ถึงเดือนที่ดีที่สุดอะ คุณต้องข้ามเนินลูกนี้ไปอีกลูกหนึ่ง คือ เมถุนน่ะหลุดออกจากราหูเข้าเรือนคู่ครองคนรักแล้วใช่ไหมคะ ตัวดาวคู่ครองของคุณเนี่ยดันมาตกอยู่ในภพมรณะอีก ใช่ไหม ก็จะให้แอดมินบอกว่า จะให้แอดมินบอกว่าไงดีอะ คือ ดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพฤหัสบดีอะ มันก็ยังตามมาตกอยู่ในภพมรณะ แล้วพฤหัสอยู่นาน อยู่ปีกว่า คือมันบอกว่าดีไม่ได้เลย ที่ดีที่สุดเนี่ย ที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือชาวเมถุนกับคนรักคู่ครองของคุณนะสามารถประคับประคองกันไปต่อพ้นห้วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยได้อะ คือเก่ง เก่งมากๆแล้ว เก่งมากๆแล้ว หรือถ้าชาวเมถุนคนนั้นมีคู่ครองเป็นชาวต่างประเทศ โอเค อันนี้รอด อันนี้รอด อันนี้ปลอดภัย แต่แนวโน้มเรื่องการขัดอกขัดใจหรือไฟช็อตแบบเจอกันแล้วเด้งออก ไม่ใช่ไฟช็อตแบบ spark นะ ช็อต แบบเจอกันแล้วเด้งออกอ่ะ มันยังแรงอยู่ เรียกว่าแรงทั้งคู่ สำหรับคนโสดกับไม่ใช่อย่างนั้นแฮะ คนโสดนะนะ มีโอกาสพบเจอผู้คนอยู่ตลอดเวลาในระยะนี้เลย แล้วเสน่ห์ก็ยังมา ยิ่งหลังวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะ จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสพบเจอคนหลากหลาย รวมไปถึงเจอคนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน คนที่พูดคุยกันคนละภาษา คือถ้าเกิดคุณเปิดใจนะ คุณถึงจะเจอ คุณออกข้างนอกนะ คุณถึงจะเจอ เพราะอะไรที่แอดมินพูดแบบนี้ เพราะว่าในระยะเดือนนี้คุณเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ไม่ค่อยสนใจอะไร เนาะความรักเนี่ยเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอย่างเงี้ย เย็นได้ก็เย็นไว้โยม อย่าเพิ่งเดินหน้า อย่าเพิ่งร้อนรนเนาะ ก็ มันอยู่วินาศอะ แล้วมรณะก็ยังล้อมรอบตัวอยู่ แล้วมันทำไมมันตรีโกณถึงกัน มันมีดาวทั้งสอง ทั้งสอง ทั้งสองเรือน และในช่วงปลายเดือนมันมีดาวตรีโกณถึงกันทั้งสามเรือน คือมรณะวินาศ แล้วก็ภพพันธุ เพราะฉะนั้นมัน มันอาจจะมีปัญหาเรื่อง หลักฐานบ้านช่องในช่วงปลายเดือนด้วยนะ ลองค่อยๆตั้งสติ ลองค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่าง ดังนั้นคนมีคู่เนาะ จับมือกันให้แน่น ผ่านไปให้ได้ในห่วงนี้ แอดมินยังขอยอมรับนับถือเลยคนที่ผ่านไปได้ เรื่องร้ายๆเนี่ย มันเท่าภูเขาใหญ่เนี่ยมันผ่านไปแล้ว เหลือแค่เนินเล็กๆ กัดฟันสูบลมหายใจแล้วฝ่าเนินนี้ไป พอพ้น พ้นเนินนี้ไปเนี่ย แอดมินรับรองว่าเมถุนก็จะได้พบคำ คำตอบเลยว่าคนที่ดวงเขาดีๆก็มีชีวิตยังไง เพราะว่าพอคุณพ้นมรณะคุณดูสิ สิ่งที่คุณจะไปต่อจากมรณะคืออะไร สุภกรรมลาภะเห็นไหมคะ วินาศนั่นค่อยไปคุยกันทีหลัง แต่ว่าที่เห็นใกล้ๆเนี่ย อีกสามเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่ดีทั้งนั้นเนาะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังนอกจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แตนต่อยเสี้ยนตำหนาม ต้นไม้เกี่ยวมีดบาด อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องคำพูดคำจาการเจรจาให้ระวังยาวๆไปจนถึง เก้า มีนาคมที่ดีพูดได้ แต่ว่าคนฟังจะฟังแล้วดีหรือเปล่า คนฟังจะฟังแล้วไม่ชอบหรือเปล่าก่อน เก้า มีนา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพูดให้น้อยลงดี แสดงออกให้น้อยลงดี พอหลัง เก้า มีนาทำอะไรก็หอม พูดก็ดีทำอะไรก็ดี คนจะเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มเต็มไปหมด เอาเป็นว่าแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวเมถุน ผู้ฟื้นจากความตายทุกคนนะคะ ขอให้พลังจงอยู่กับท่าน ขอให้มีพลังใจในการเปิดรับดาวดีเข้าไปต่อสู้กับจิตใจที่ขุ่นมัว หงุดหงิด เพราะว่า ดาวใจไปอยู่ในภพมรณะ เปิดรับพลังใจ เปิดใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตของตัวเอง เป็นกำลังใจให้ตัวเอง ยังไม่หายหงุดหงิดไปบริจาคเลือดเลยค่ะ ทุกสามเดือนบริจาคได้ และการบริจาคเลือดเป็นทานบารมี การบริจาคเลือดคือการไปช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลย นะ แอดมินขออนุโมทนาด้วย ถ้าใครคิดจะไปบริจาคนะคะ ไปสร้างบุญสร้างบารมี สร้างกำลังใจให้ตัวเองผ่านเนินอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้อย่างมั่นคง และไม่หลงกลกับดาวยั่วดาวอบายมุขดาวปลุกปั่นที่อยู่ในจักรราศีของตัวเองนะคะ ชอบคลิปนี้รักช่องนี้อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ พบกันใหม่เดือนมีนาคม เดือนที่ชาวเมถุนจะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเลเวลหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ